สวัสดีครับ ผมนายวสันต์สุขสุวรรณเกษตรจังหวัดตรังนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวเกษตรแปลงใหญ่นะครับ โครงการเกษตรแปลงใหญ่เป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งให้ความสำคัญในการพัฒนาการเกษตรของประเทศไทยนะครับ ในการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรเราได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ 5 ประการนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การทำอย่างไรที่จะลดต้นทุนการผลิตนะครับทำอย่างไรที่จะเพิ่มผลผลิตเพิ่มขึ้นทำยังไงที่จะพัฒนาคุณภาพผลผลิตนะครับ เรื่องของกระบวนการกลุ่มให้มีความเข้มแข็งจะทำอย่างไร และรวมถึงด้านการตลาดนะครับ ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบันนะครับ เกษตรแปลงใหญ่ของจังหวัดตรังนะครับ มีหลากหลายนะครับ ตั้งแต่เกษตรแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมัน เกษตรแปลงใหญ่ยางพารา เกษตรปาล์มเกษตรแปลงใหญ่เรื่องการเลี้ยงผึ้งนะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปัจจุบัน 73 แปลง แต่เมื่อปี 2564 เนี่ยนะครับ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ มีโครงการยกระดับเกษตรแปลงใหญ่นะครับ โดยมีปัจจัย มีเงินทุนนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ร่วมคิดร่วม เสนอแผนพัฒนาการเกษตรของกลุ่มในวงเงินไม่เกิน 3 ล้านบาทต่อกลุ่มนะครับ ณ เวลานี้นะครับเกษตรแปลงใหญ่ของจังหวัดตรังนะครับ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการยกระดับแปลงใหญ่ทั้งหมดนะครับ 16 แปลงนะครับ ซึ่งเป็นความร่วมมือของหน่วยงานในกระทรวงเกษตรนะครับ ตัวอย่างเช่น กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยรับผิดชอบอยู่ 9 แปลงนะครับการยางแห่งประเทศไทยนะครับ 4 แปลง และ กรมการข้าวรับผิดชอบอยู่ 5 แปลงนะครับ รวมทั้งหมดก็ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินโครงการเป็นไปตามแผนการปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ซึ่งคิดว่าถ้าโครงการนี้สำเร็จนะครับ การพัฒนาภาคการเกษตรของจังหวัดตรัง พี่น้องเกษตรกรก็จะได้รับผลประโยชน์นะครับ แล้วก็มีการพัฒนาการผลิตลดต้นทุนนะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เป็นไปดังเจตนารมณ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีโครงการยกระดับเกษตรแปลงใหญ่ขึ้นนะครับ
ผมร้อยตำรวจตรีบุญยฤทธิ์ศักราคุณ วันนี้ขอทำหน้าที่ประธานแปลงใหญ่จังหวัดตรัง โครงการยกระดับแปลงใหญ่ในครั้งนี้เป็นสถานการณ์ที่กระตุ้นเศรษฐกิจในภาวะโลกโควิดส่วนบทบาทของผม ในฐานะประธานแปลงใหญ่จังหวัด เป็นผู้ได้ร่วมกับทางส่วนราชการระดับจังหวัด ให้ความรู้กลุ่มต่างๆ การประสานงาน โดยเฉพาะการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กลุ่ม ส่วนความเข้าใจของกลุ่มและการเหนือความต้องการนั้นบ่งบอกได้ว่าเป็นความต้องการของเกษตรกรอย่างแท้จริง เพราะเป็นการเสนอของเกษตรกรในกลุ่ม ดังนั้นน่าจะตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มได้เป็นอย่างดี
ครับ สวัสดีครับ กับผมนายวิเชียร นายสุข ประธานแปลงใหญ่ฝรั่งอำเภอรัศดาครับแต่เดิมการปลูกฝรั่งครับเป็นเพียงอาชีพเสริมนะครับเมื่อมีทางหน่วยงานราชการสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดเข้ามาส่งเสริมและให้ความรู้ มีการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ฝรั่งของอำเภอรัศดานะครับเมื่อโครงการนี้เข้ามาโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่เชื่อมโยงตลาดก็เป็นโครงการที่ตอบโจทย์เพราะว่าเป็นโครงการที่เกษตรกรเป็นคนคิดเองทำเองว่าเราจะต้องการอะไรเพื่อมาสนองส่งจุดที่เราต้องการกับการปลูกฝรั่งเมื่อก่อนเราใช้เครื่องมือของเอกชนครับแต่พอเรามีเครื่องมือเป็นของกลุ่มของสมาชิกเองเราก็สามารถใช้ได้ในทันท่วงทีและก็รวดเร็วแก่การทำงานรวดเร็วแก่การขยายแปลงเพื่อปลูกใหม่
ผมชื่อนายชิดใจจุมสุดนะครับเป็นประธานแปลงใหญ่9วิสาหกิจชุมชนพัฒนาการเกษตรครบวงจรฝ่ายคลองนางน้อยครับอำเภอตำบลนาเกษตรอำเภอนายงจังหวัดตรังครับครับตรงนี้เราได้รับการสนับสนุนงบประมาณในเรื่องของการผลิตนะครับและก็การแปรรูปตั้งแต่ปี59มาแล้วนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงปี64นี้นะครับในเรื่องของเครื่องจักรกลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถไถรถเกี่ยวอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับด้านการเกษตรด้านการทำนาเนี่ยครับแล้วก็เครื่องสีข้าวและอุปกรณ์การแปรรูปต่างๆด้วยนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากโครงการหรืองบประมาณลงมาในพื้นที่นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับการผลิตของพี่น้องเกษตรกรการเพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตก็ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามีการพัฒนาการผลิตมีผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับ ครับสำหรับกระบวนการผลิตของเรานะครับกระบวนการแรกก็คือในเรื่องของการนำเอานวัตกรรมนะครับเทคโนโลยีด้านการดำนามาใช้นะครับคือเราใช้แบบระบบการเพาะกล้าด้วยถาดนะครับ ในเรื่องของแรงงานครับแรงงานภาคการเกษตรตอนนี้ก็ถือว่าเหลือน้อยลงเต็มทีก็สำหรับตรงนี้ก็สามารถตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เยอะ ในเรื่องของการใช้รถดำนานะครับสำหรับเครื่องจักรกลอีกเครื่องหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งที่เราได้นำเสนอไปในเรื่องของรถเกี่ยวข้าวนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องจักรกลที่ตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อีกตัวหนึ่งนะครับในเรื่องของการเก็บเกี่ยวนะครับสำหรับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับเครื่องยิงสีนะครับถือว่าตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของสินค้านะครับการข้าวสารตรงนี้เราสามารถที่จะไปแข่งขันกับตลาดคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ผมธันวาทองแท่นนะครับกำนันตำบลย่านซื่อเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มแปลงใหญ่ปั๊มน้ำมันหมู่ 4 ตำบลย่านซื่ออำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับได้รับการส่งเสริมการรวมกลุ่ม เป็นกลุ่มแปลงใหญ่นะครับหลังจากนั้นนะครับกลุ่มแปลงใหญ่ตั้งแต่ปี 61 เป็นต้นมานะครับมีกรมส่งเสริมการเกษตรเข้ามาช่วยเหลือในส่วนของคำแนะนำนะครับแล้วก็มาทำเป็นแปลงตัวอย่างสาธิตให้ชาวบ้านในบริเวณนี้ได้เห็นนะครับจนเกิดการเข้มแข็งของชาวบ้านแล้วก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มแปลงใหญ่จนถึงปัจจุบันนะครับ ต่อจากนั้นหลังจากที่ว่าชาวบ้านได้รวมตัวเป็นกลุ่มของเกษตรแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันนะครับสิ่งที่ชาวบ้านได้รับนะครับจากโครงการเป็นความคิดที่ปรับเปลี่ยนไปนะครับก็คือเมื่อก่อนชาวบ้านก็ไม่เคยรู้ว่าผลผลิตของเขาเนี่ยคุ้มค่าหรือไม่นะครับการทำเกษตรนะครับผลสัมฤทธิ์ของการทำเกษตรก็คือผลตอบแทนที่กลับคืนมาสู่ชาวบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นผลผลิตของชาวบ้านจากเริ่มต้นที่2ตันกว่าๆ ก็ได้เปลี่ยนเป็นเกือบ4ตันต่อไร่ต่อปีนะครับนี่คือผลสัมฤทธิ์อันดับแรกที่เราได้รับจากการส่งเสริมของ สำนักงานเกษตรหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณในส่วนของการส่งเสริมกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ซึ่งก็ปัจจุบันเราก็มีการก่อสร้างลานเทสร้างตาชั่งเพื่อรวบรวมผลผลิตทั้งหมดของเกษตรกรแล้วนำไปส่งให้กับโรงงานผลิตโดยตรง ที่ผ่านมาเกษตรกรจะต้องเอาไปขายกับพ่อค้าคนกลางซึ่งเป็นเอกชนนะครับทำให้ส่วนต่างของราคาชาวบ้านไม่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะครับหลังจากเราได้รับโครงการนี้นะครับผมคิดว่าชาวบ้านจะได้รับประโยชน์จากส่วนต่างตรงนี้กลับคืนมาสู่ให้กับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกครับ
สวัสดีค่ะอุไรแสงภักดีนะคะ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังค่ะ ในส่วนของการขับเคลื่อนโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่นะคะคิดว่าพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ได้รับงบประมาณ การสนับสนุนในครั้งนี้นะคะ สามารถที่จะขับเคลื่อน การผลิตสินค้านะคะ ได้อย่างมีคุณภาพนะคะ ในเรื่องของ ไม่ว่าในด้านการผลิตหรือว่าการตลาดนะคะ ตรงนี้ก็คงคิดว่าจะสามารถดำเนินการไปได้นะคะ ตอบโจทย์ตามวัตถุประสงค์ตามนโยบายของ รัฐบาลนะคะ
ขอขอบคุณ โครงการดีๆจากกระทรวงเกษตร และสหกรณ์กรมส่งเสริมการเกษตร ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง และเกษตรจังหวัดตรังโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับบนทุกๆท่าน ที่ช่วยเป็นพี่เลี้ยงสนับสนุนการดำเนินการกิจกรรม ของโครงการให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีตามเป้าหมายขอบคุณด้วยความจริงใจครับขอบคุณครับ